สวัสดีค่ะ Jah Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะไม่มีหัวข้อเรื่องนะคะ แต่จะให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเล่าเรื่องราว สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณหลังจากที่คุณได้ผ่านมาเจอคลิปนี้ ว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณหลังจากนี้จะเป็นไปในทิศทางใด ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นในรูปแบบไหน เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของคุณไหม เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ สามถ้วยราชาถือดาบ ไนท์ถือเหรียญ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ คนภายนอกอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียส และเป็นคนที่ปล่อยวางความทุกข์ความเสียใจได้เร็วมาก คุณใช้ชีวิตทุกวันเหมือนไม่เคยมีปัญหา เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่จริงๆ สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำ นั่นคือการสร้างกำแพงไม่ให้ใครมามองเห็นด้านที่แท้จริงของคุณ คุณอยากปกปิดความทุกข์ความเสียใจหรือความเครียดที่คุณมี ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความเครียดไม่มีความกังวลใจนะคะ แต่คุณไม่อยากได้รับความสงสารจากใครๆ คุณเลยพยายามทำเหมือนคุณไม่เคยมีปัญหาอะไร และยังพร้อมที่จะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับคนที่คุณรักและหวังดี ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็มีปัญหาและมีความเครียดไม่แพ้กัน แต่คุณมองว่าทุกปัญหามันจะสามารถผ่านไปได้ ถ้าหากคุณมีสติมากพอ และถ้าหากคุณหนักแน่นกับความรู้สึกกับความต้องการของตัวเองมากพอ วันหนึ่งคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณสมควรได้รับ ถึงแม้วันนี้จะไม่มีใครเห็นสิ่งนั้นจากตัวคุณ หรือจะไม่มีใครเห็นคุณค่าความรักของคุณก็ตาม แต่คุณก็ยังเชื่อและยึดมั่นในความคิดความรู้สึกและความรัก การศรัทธาในความรัก คุณยังไม่เคยหมดหวังในความรักนะคะ แต่ไม่อยากให้ใครมาสงสารหรือเห็นใจคุณ คุณเลยทำตัวให้มีความสุขและไม่มีความทุกข์กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณหลังจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ มันจะเป็นสถานการณ์ที่พาคุณไปในทิศทางใด เรามาดูกันนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้จากรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ห้าเหรียญ หลังจากที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ จะมีคนกลับมาขอโอกาสจากคุณ จะมีคนมาตามง้อตามตื้อตามจีบและขอโอกาสกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง มันอาจจะเป็นคนที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นทั้งๆที่ยังรัก แต่คุณอยู่คุณก็ไม่ได้รับความอบอุ่น หรือไม่ได้รับความรู้สึกว่าคุณเป็นที่รักของใครคนนั้น คุณเลยเลือกที่จะเดินออกมา แต่เร็วๆนี้หลังจากที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ ภายในห้าวันหรือห้าสัปดาห์ คนคนนี้จะกลับมาขอโอกาสคุณ บางคนถ้าหากคุณมีปัญหากับคนเก่าและเพิ่งตัดจบเลิกลากันไปไม่เกินห้าเดือน คนคนนี้จะกลับมาง้อจะกลับมาขอโอกาส แต่ถ้าหากในตอนนี้ใครที่ยังโสดยังไม่มีคนรักไม่มีคนในใจ จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณ จะมีคนมาตามตื้อตามจีบคุณภายในห้าวันหรือห้า ห้าสัปดาห์แต่ไม่เกินห้าเดือน นับจากนี้คุณจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวอีกครั้งหนึ่ง ราชินีถือถ้วย จริงๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีแต่คนอยากรู้จัก มีแต่คนอยากเข้าหา แต่คุณไม่ใช่คนที่จะเปิดใจให้ใครง่ายๆ หรือแม้กระทั่งเปิดโอกาสให้ทำความรู้จักกัน บางคนคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะให้โอกาสใครได้มารู้จักคุณหรือมาในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เพราะคุณเป็นคนที่มีน้ำใจกับคนทั่วไป นี่คือจุดดึงดูดที่จะทำให้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ และเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเก่าของคุณอยากกลับมา เพราะความรักความดีที่คุณให้กับเขามาโดยตลอด ราชาถือถ้วย คนที่มาจีบคุณนะคะ คุณจะมีคนเข้ามาตามตื้อตามรักตามจีบอย่างแน่นอน และคนคนนี้จะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณสนใจเขา ไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องความสนใจหรือแสดงความสามารถพิเศษของเขาที่เขาคิดว่ามันจะโดดเด่นเตะตาคุณ ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาสนใจเขาหรือเห็นเขาอยู่ในสายตา ถ้าหากคุณเป็นคนโสด คุณจะเจอคนทางไกลเข้ามาจีบคุณและขายขนมจีบคุณ เพราะความน่ารักความมีเสน่ห์และความโดดเด่นของตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไร แต่ถ้าหากคุณกำลังเลิกลากับคนรักแต่ไม่เกินห้าเดือน นับตั้งแต่วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คนคนนั้นจะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณ กลับมาง้อคุณ ตามตื้อตามง้อคุณ และจะกลับมาทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมองเห็นเขาอยู่ในสายตาอีกครั้ง สิบถ้วย คุณจะเจอความรักที่ดีนะคะ ความรักที่จะเป็นครอบครัว ความรักที่จะเป็นอนาคตของคุณในวันข้างหน้า คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอิ่มใจ และมีความสุขกับการวางแผนชีวิตอนาคตร่วมกัน เขาจะไม่เข้ามาเล่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ตาม คนคนนี้จะมาด้วยความชัดเจน จะมาด้วยความหวังที่จะสร้างอนาคตครอบครัวร่วมกันกับคุณ เขาไม่ได้คิดที่จะมาหลอกคุณ ถ้าหากเป็นคนใหม่เขามองคุณตั้งแต่แรก เขาฟันธงตั้งแต่แรกที่จะเข้ามาจีบคุณแล้วว่าเขาจะต้องเอาใจเอาชนะใจคุณให้ได้ เพื่อมองเห็นคุณเป็นคู่ครอง คู่ชีวิต เพราะเขาอาจจะมองคุณมานานพอสมควรแล้ว ถึงจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน แต่มันอาจจะมี connection บางอย่างที่ทำให้เขาเห็นคุณมาก่อนหน้านี้ และคุณก็ดึงดูดความสนใจของเขามาก ส่วนในกรณีของบางคนที่เป็นคนเก่าที่กลับเข้ามาตามตื้อตามง้อคุณ การกลับมาในครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะกลับมาสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาเขาจะทำผิดพลาดในเรื่องไหนก็ตาม แต่การกลับมาในครั้งนี้ เขาคิดและไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วว่าเขาจะต้องมีคุณเป็นสามีหรือมีคุณเป็นภรรยาของเขา และเขาจะไม่ยอมทิ้งโอกาสนี้อีกแล้ว สี่เหรียญ สี่ดาบค่ะ แต่จ๋าก็รู้สึกนะคะว่าคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในวันนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเลย ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า คุณจะมีกำแพงปกป้องตัวเอง คุณจะสร้างกำแพงให้กับตัวเองโดยที่ตัวคุณก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน คุณไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณมีกำแพงกับคนรอบตัวมากแค่ไหน คุณก็ยังรู้สึกว่าตัวเองปกติ ตัวเองก็ยังคุยได้กับทุกคน แต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น ทุกคนรู้นะคะว่าคุณมีขอบเขตของคุณเอง คุณมีขอบเขตที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณได้แค่ไหน แต่ละคนอยู่ในเลเวลที่แตกต่างกัน ดังนั้นการที่คนจะเข้ามาหาคุณในตอนนี้ คนที่จะเข้ามาขอโอกาสตามตื้อตามง้อหรือตามจีบคุณ บอกเลยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคุณไม่ใช่คนที่จะหวั่นไหวกับใครง่ายๆอีกแล้ว และคุณมีมาตรการที่ปกป้องตัวเอง จนทำให้หลายๆคนไม่กล้าเข้ามาหาคุณ The Lover แต่ความมีเสน่ห์ของคุณนั่นแหละค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากจริงๆ ความมีเสน่ห์ของคุณมันจะดึงดูดที่ทำให้คนบางคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ ยอมฝ่าฟันอุปสรรคและยอมผ่านกำแพงของคุณเข้ามา รวมถึงคนเก่า ซึ่งมันค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าคนเก่าของคุณไม่ว่าคุณจะทำยังไง ไม่ว่าคุณจะสร้างกำแพงแค่ไหน เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาเหล่านั้นแล้วเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งให้ได้ คนที่เคยเจ้าชู้ คนที่เคยมักมาก คนที่เคยที่ไม่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะหยุดที่คุณ คนคนนี้พร้อมแล้วนะคะ ที่จะมองคุณอยู่ในสายตาคนเดียว และจะไม่มองหญิงอื่นหรือไม่มองชายอื่นอีกเลย ส่วนคนที่เป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาจีบคุณ เขา ล็อกมงมาตั้งแต่แรกแล้ว เหมือนที่จ๋าบอกคุณเมื่อกี้ว่าเขาเห็นคุณมาก่อนหน้านี้แล้ว เขามี connection คุณมาก่อนแล้ว การเข้ามาหาคุณมันคือการผ่านความคิดการวิเคราะห์ของเขามาแล้วว่าเขาต้องการคุณจริงๆ ต้องการรู้จักต้องการเรียนรู้คุณและต้องการจีบคุณ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีกำแพงแค่ไหนคนคนนี้จะไม่ย่อท้อ ดังนั้นขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ เพราะคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณ เขาจะยอมรับได้ทุกอย่างที่คุณเป็น และเขาจะไม่ขอให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า เขาจะต้องผ่านด่านความเป็นตัวตนของคุณเข้ามาในชีวิตของคุณได้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องลดมาตรฐานของตัวเองลงเด็ดขาดค่ะ หกดาบ และหลังจากนี้ถ้าหากใครมีความทุกข์ใจเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน ไม่ว่ากำลังมีปัญหากัน หรือว่าคุณกำลังรอคอยความรักที่จริง ความรักที่สมหวัง ปัญหาต่างๆมันจะหมดไป คุณจะได้ในสิ่งที่รอคอย คุณจะได้ความรักในแบบที่คุณต้องการ ทุกสิ่งที่คุณเคยไปขอพรหรืออธิษฐานอะไรก็ตาม คุณจะได้สิ่งเหล่านั้น ความทุกข์ใจจากความรักของคุณจะหมดไป คุณจะมีแต่ความรักที่พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันกับคุณ ความรักที่พร้อมจะลงเรือลำเดียวกับคุณ และสร้างอนาคตใหม่ด้วยกัน อนาคตที่มีแต่ความสว่างสดใส และมีความเจริญก้าวหน้าร่วมกัน หกเหรียญ คุณมีโอกาสสูงนะคะ จากว่าคนที่มาดูคลิปนี้มีโอกาสสูงที่จะเป็นคน คนที่ต้องให้โอกาสคนอื่น หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ กรณีที่มีคนเก่าจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ มีโอกาสเป็นกลุ่มนี้มากกว่าคนที่จะเจอคนใหม่ๆนะคะ เพราะสำหรับคนใหม่ๆบางคนคุณยังปิดใจไม่อยากรู้จักใคร แต่มันมีแนวโน้มสูงจากหกเหรียญที่ขึ้นมา มันมีโอกาสว่าคุณจะให้โอกาสใครบางคน ดังนั้นถ้าหากใครที่รอคนเก่ากลับมาแก้ไขปรับปรุงตัวเอง คุณจะได้รับคนคนนั้นกลับมา แล้วเขาจะมาขอโอกาสจากคุณ พาคุณผ่านปัญหาและอุปสรรค พาคุณผ่านแผลใจที่คุณมีในตอนนี้ และจ๋าก็มองเห็นว่าคุณจะให้โอกาสคนเหล่านั้น เจ็ดเหรียญ แต่สำหรับใครที่มีคนใหม่เข้ามาในชีวิต ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ คุณจะไม่สงสัยเลยว่าคนคนนี้คุยกับคุณเพราะอะไร คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณต้องการอะไร เขาจะชัดเจนและบอกเจตนาให้กับคุณชัดตั้งแต่แรกเลยว่า เขาเข้ามาเพราะเขาอยากสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ คนคนนี้จะไม่อ้อมค้อม คนคนนี้จะพูดชัดเจนว่าเขาต้องการอะไร และเขาจะทำทุกอย่างที่เขาพูดหรือเขารับปากกับคุณให้ได้ ดังนั้นจ๋าเห็นแนวโน้มว่าคุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า เพราะมาตรฐานที่คุณสร้างขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวในตอนนี้ มันจะทำให้คนเหล่านั้นต้องฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาเพื่อผ่านด่านเข้ามาในใจคุณให้ได้อีกครั้ง และคุณจะให้โอกาสคนเหล่านั้น และพร้อมที่จะสร้างอนาคตร่วมกันระหว่างคุณกับเขา ไนท์ถือถ้วย คนที่มาเจอคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่า จะมองว่ามันเป็นพลังงานของคนทางไกลค่อนข้างชัดเจนนะคะ คุณจะต้องได้ connection หรือได้มีความสัมพันธ์ความรักกับคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ คนที่เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอ คนเหล่านี้กำลังจะเดินทางมาในชีวิตของคุณ ความรักความสัมพันธ์ของคุณหลังจากนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หกไม้เท้า มันขึ้นมาตั้งแต่สิบไม้เท้า เอ้ย สิบถ้วยนะคะ ที่จ๋าบอกว่าไม่ว่าจะคนใหม่หรือคนเก่าก็ตาม คนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะมองถึงอนาคตการสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ และหกไม้เท้าที่ขึ้นมา มันคือการย้ำเตือนว่าในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเริ่มต้นกับคนใหม่หรือคนเก่าก็ตาม คนคนนี้จะเป็นคนที่ได้อยู่กับคุณและได้แต่งงานกับคุณ ได้สร้างอนาคตร่วมกัน คนคนนี้จะคือคนที่จะพาคุณไปถึงความฝันที่เป็นจริงที่คุณวาดคิดเอาไว้ในใจ หนึ่งเหรียญ คือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หลังจากที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจต้อนรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ต้อนรับโอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สำหรับคนเก่าจะเป็นกรณีที่คุณกับเขาตัดจบเลิกลากันแล้วไม่เกินห้าเดือน ถ้าหากเกินห้าเดือนแล้วก็มีโอกาสสูงมากว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณจะเป็นคนใหม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็จะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ และคนคนนี้จะมาสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ จะทำให้คุณมีความสุข ไม่ ถ้าหากเป็นคนเก่าเขาก็จะมาในเวอร์ชั่นที่ปรับปรุงตัวแล้ว แต่ถ้าเป็นคนใหม่เขาก็จะชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกเริ่มที่เข้ามาในความสัมพันธ์ว่าเขาต้องการอะไรจากคุณ และเขาจะมอบความชัดเจนความมั่นคงให้กับคุณ ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าคนที่คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้ คือคนที่คุณจะได้แต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกัน คุณเตรียมตัวเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจนมั่นคงและไปไกลถึงอนาคตที่คุณกับเขาวาดฝันกันเอาไว้ได้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่าให้กับคุณในวันนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวราศีสิงห์ คนที่เกิดวันที่เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันที่แปด สิบแปด ยี่สิบแปด ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าหากไม่มีธาตุและราศีตามที่จ๋าบอกไป แต่สิ่งที่ไพ่เล่าออกมา มันเป็นเนื้อเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคุณ ก็มีโอกาสตรง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป ถ้าคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ